สวัสดีครับมาติดตามการพยากรณ์อากาศเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก่อนอื่นเรามาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมของเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพบกลุ่มเมฆจำนวนมากปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอดคล้องกับภาพถ่ายเรดาร์นะครับพบกลุ่มฝนเล็กน้อยบริเวณจังหวัดมุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี และศรีสะเกษครับ ปัจจัยที่มีผลต่ออากาศในมื้อนี้ก็ได้แก่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณด้านตะวันตกของประเทศ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้เช่นให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ อันหนึ่งพายุไต้ฝุ่นโคอินุบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งด้านตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีน ในช่วงวันที่ แปด ถึง เก้า ตุลาคม ซึ่งสิอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนและพายุดีเปรสชันตามลำดับ โดยพายุนี้สิบ่ส่งผลต่อโดยตรงต่อสภาพอากาศของประเทศไทย ขอให้ผู้ที่เดินทางบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทางไว้นำพยากรณ์อากาศในเวลาหกโมงเช้ามื้อนี้ฮอดหกโมงเช้ามื้ออื่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากเว้นจังหวัดมุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ และนครราชสีมา อุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้คาดว่าอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดมื้อเช้าคาดว่าอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ลมก็เป็นลมแปรปรวนความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับก็ขอให้พ่อพี่น้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกที่สะสมที่อาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรงไว้นำสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน